I dare you to fix me. I'm crossing the line again. Falling on.
สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็จะมาทำ อาหารของป้านุชเองนะคะทุกคนแฟนไม่ทานด้วยเนาะ เขาบอกว่าเขาไม่ทานด้วยนะคะเขามีอาหารของเขาเขามีอาหารของเขาอยู่แล้วนะคะทุกคน วันนี้ป้านุชก็จะมาทำต้มยำกุ้งนะคะทุกคนจ๋า กุ้งก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่กุ้งสดนะคะทุกคน ป้านุช ก็เตรียมเอากุ้งที่แช่แข็งนะคะทุกคนจ๋าเพื่อจะเอามาทำอาหารเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดคันตะแรนะคะทุกคนคันตะแรสี เหลืองๆนะคะ คันตะแรเลยเนี่ย ป้านุชได้เก็บแช่แข็งไว้นะคะทุกคนจ๋าส่วนประกอบของป้านุชก็จะมีเท่านี้นะคะแล้วก็จะมีตามด้วยผงรสดีเนาะนี่ ต้มยำ ผงรสต้มยำนะคะ ก็จะมีมะพร้าวน้ำกะทิไง กะทิ แล้วก็จะมีชูรส รสดีนิดหน่อยเนาะรสดีก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนจ๋า ผงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำตาลทรายตัดนิดหน่อยเนาะ ก็ตามด้วย ลูกอะไรเนี่ย เขือเทศแล้วก็กระเทียมนะคะกระเทียมแกะแล้วเนาะนี่ แล้วก็ใบมะกรูดเอามาจากบ้านนะคะทุกคนตากแดดมาเนาะแล้วก็ หัวหอมใหญ่แล้วก็พริกสดนะคะ มะนาวนิดหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะพาไปชมนะคะตอนทำเสร็จเนาะ พากันไปชมนะคะทุกคนจ้า ตอนนี้ ป้านุชก็ต้มเครื่องเสร็จแล้วนะคะทุกคนกำลังเดือดนะคะ เร่งใหม่เนาะ นี่ก็เกี๊ยมกุ้งนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นเห็ดนะคะ เห็ดคันตะแรนะคะทุกคนจ๋าดูนะคะ ดอกเหลืองๆอ่ะทุกคนป้านุชได้อัดแช่แข็งไว้นะคะกุ้งก็แช่แข็งเนาะทุกอย่างแช่แข็งหมดเลยนะคะทุกคนแช่แข็งหมดเลย นี่ก็เป็นพริก มะเขือเทศ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้คือเครื่องปรุงเนาะ ต้มยำ แล้วก็ตามด้วย กะทินะคะทุกคนแล้วป้านุชก็ใส่กะทิด้วยเนาะ น้ำกำลังเดือดนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชทำก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จแล้วเนาะ พากันมาดูเลยนะคะ ทุกคนจ้า มาชมกันเลย กำลังเดือดเลยนะคะ ทุกคนจ๋า เดือดแล้วจ้า หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นกุ้งนะคะทุกคน กุ้งแช่แข็งเนาะ ป้านุชได้มาแปลงร่างนะคะทุกคน ก็มาทำกุ้งต้มยำนะคะทุกคนจ๋า กำลังเดือดเลยเนาะ พล่านๆเลย ก็จะพาไปทานเลยนะคะทุกคน ไปทานกันเลยนะคะ เพื่อนๆ ปิดไฟก่อน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ต้มยำกุ้งนะคะ ทุกคนจ๋า มาทานด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นของแฟนนะคะ <laughs> ทานได้เหมือนกันเนาะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ต้มยำกุ้งของป้านุชนะคะ ทุกคน ต้มยำกุ้งน้ำข้นเนาะ มีกุ้งด้วย ทานด้วยกันจ้า แซ่บๆจ้า ป้านุชก็ต้องขอฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า บ๊ายบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on.